สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆปลูกน้องคนนี้กันค่ะ น้องคนนี้มีชื่อว่าคาลันโช สโนไวท์ แพนด้าค่ะ มาเริ่มปลูกกันดีกว่านะคะ เริ่มด้วยการบีบก้นกระถางนำน้องสโนไวท์แพนด้าออกมาค่ะ ค่อยๆเขี่ยดินเก่าของน้องออกให้หมดนะคะ ใช้พู่กันนะคะช่วยปัดเศษดินออกจากใบของน้องค่ะ ซึ่งใบของน้องจะมีความเป็นขนขนฟูฟูนุ่มๆ ผิวสัมผัสคล้ายกำมะหยี่ สีขาวนวลๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเช็คระบบรากไปด้วยค่ะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ทำแบบนี้จนครบทุกกระถางเลยนะคะ สำหรับน้องคาลันโช สโนไวท์ แพนด้านะคะ เห็นครั้งแรกในร้านก็สะดุดตาทันทีเลยค่ะ ด้วยความที่ลักษณะใบของน้องมีความเป็นขนขนฟูฟูนุ่มๆ ผิวสัมผัสเหมือนกำมะหยี่ สีขาวนวลๆ มีจุดเล็กๆสีส้มที่ปลายใบ และจากการค้นคว้าหาอ่านดูตามที่ต่างๆนะคะ จึงทราบว่าน้องมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศ Madagascar ความที่น้องเลี้ยงง่าย น้องจึงจัดอยู่ในรายชื่อไม้อวบน้ำสำหรับมือใหม่ แนะนำเลยนะคะมาดูวิธีการลงปลูกน้องในกระถางกันดีกว่าค่ะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับเล็กน้อยนะคะ แล้วตามด้วยดินปลูก ซึ่งควรจะมีลักษณะเป็นดินโปร่งนะคะ จากนั้นตามด้วยออสโมโคสและสตาร์เกิลจีอีกเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆนำน้องลงไปจัดเรียงทีละต้นนะคะในช่วงลงปลูกใหม่ๆนะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆหาไม้เสียบลูกชิ้น มาช่วยพยุงต้นน้อง ไม่ให้โยกเยกไปมานะคะ รอจนรากน้องเดินดีแล้ว ถึงค่อยนำออกก็ย่อมได้นะคะ จากนั้นให้โรยหินประคองต้นที่หน้ากระถางค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้นำน้องไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนสักประมาณ เจ็ด วัน ถึงจะค่อยๆให้น้ำน้องนะคะ โดยวิธีการหยอดข้างกระถางนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการดูแลเบื้องต้นน้องคาลันโช สโนไวท์นะคะ ก็ให้รดน้ำเมื่อดินแห้ง น้องไม่ค่อยชอบน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเทรนแดด การเทรนแดดก็คือการค่อยๆเพิ่มจำนวนชั่วโมงรับแดดนั่นเองค่ะ แสงแดดที่แนะนำควรเป็นแดดครึ่งวันเช้า และพื้นที่ตั้งควรจะมีลมพัดผ่าน มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวิธีการลงปลูกน้องคาลันโช สโนไวท์ แพนด้าในสไตล์ Mom เทนเทนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mom เทนเทนด้วยนะคะ